สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแป้งบัวลอยที่ได้จากสีธรรมชาติของพืชผักผลไม้
บัวลอย นมสดนะคะ ใบเตยนะคะใบเตย ใบเตย อัญชันนะคะต้มน้ำอัญชันเข้าไปนะคะ ยิ่งบี้ก็ยิ่งออกเยอะ นี่นะจ๊ะเราจะบด แก้วมังกรด้วยมือถ้าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็กรองนะคะ แก้วมังกรนะคะ น้ำคนนิดนึง มันจะ นะคะน้ำอัญชันนะคะ เราจะบิดมะนาวไปให้เปลี่ยนสีนะคะ สีเป็นสี ออกชมพูชมพูนะคะ สีที่ได้นะคะ อัญชัน ใบเตยอันนี้ก็อัญชันผสมมะนาวนะคะแก้วนี้ผสมอัญชันผสมมะนาวแก้วนี้ก็คือแก้วมังกรนะคะ รอบนี้เราจะทำแบบสำเร็จรูปประมาณนี้นะคะ นี่นะคะแป้งทำขนมบัวลอย ลองดูนะคะวันนี้รอบนี้จะเป็นยังไง อันนี้นะคะแป้งมันนะคะ แล้วก็นี้แป้งเทลงไปคือแป้งทำ บัวลอยแล้วกันเราก็จะเราจะมาร่อนนะคะ ให้ให้แป้งมันกับแป้งแป้งอันนี้บัวลอยมันมันเข้ากันนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะมันจะ ไม่สม่ำเสมอกันนะคะ เนี่ย นะคะแป้งแบ่งเป็นถ้วยๆแล้วนะคะเราจะเอาเป็นสีๆนะคะ อาจจะเจาะอันนี้ไว้ก่อนให้เป็นไอ้นี้ เอาสีแก้วอัญชันก่อนนะคะเอ้ยไม่ใช่สิคะแก้วมังกรนะคะ ทิ้งไว้ก่อนแล้วก็อันนี้ อันนี้อัญชันผสมมะนาว ทิ้งไว้ แล้วก็อันนี้แบบ อัญชันด้วยอย่างเดียวนะคะ อย่าให้มันอันนี้นะคะเดี๋ยวมันจะ ให้แข็ง ไม่เละนะคะนี่นะคะ แล้วก็กับใบเตย กะแป้งให้ดีๆนะคะ ทำทีละทีละสีนะคะเดี๋ยวแป้งมันจะได้สีไม่ผสมกัน มือเราเปียกใบเตยละ ผสมใบเตยก่อน เติมไปอีกหน่อย มันแห้งเกิน นี่นะ อืมนี่นะคะ เรียบร้อยสี อันนี้สีของอัญชันนะคะ อัญชัน ผสมน้ำมะนาวนะคะ โอ้ย เยอะไปหรือเปล่าไม่รู้ จะแฉะไป โอ้โห แฉะเลย เละเลยจ้ะ น่าจะเพิ่มแป้งไปนะคะ ประมาณนี้ ก็สีนี้นะคะ สีแก้วมังกรนะคะ สีชมพู สีธรรมชาตินะจ๊ะ นี่ค่ะ พิงค์ สีพิงค์ ชมพู ชมพู สี ดอกไม้อัญชัน ไม่มีผสมอย่างอื่นนะคะ มันเละ อย่าให้มันเละนะคะ เละแน่นอนรอบนี้ แหม ดูสิค่ะ ปั้นนะคะ เป็นลูกกลมๆ น่าจะดาสักประมาณนี้นะจ๊ะ มันแห้งเกินก็แป้ง แป้งก็จะไม่ก่อตัวนะคะ จะปั้นยาก นี่นะคะ ของเราก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ สุกก็คือคือว่าลอยนะคะ เราก็จะใส่ใน น้ำเย็นนี่ค่ะ เป็นดอก เป็นดอก เป็นดอกหรือเป็นอะไรกระดุมอะไรก็ไม่รู้นะคะ นะคะ เราก็จะแช่น้ำเย็นไว้แล้วก็ลวกขึ้นนะคะ นี่นะจ๊ะ สีขนมของเรา จะออกมาหน้าตาประมาณนี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ มีสีอะไรบ้างเอ่ย สีชมพู สีม่วง สีเขียวใบเตย สีข้างบน อันนี้อัญชันนะคะ อันนี้อัญชันผสมมะนาวนะคะ สีม่วง อันนั้นสี สีชมพูผสมสีม่วง สีฟ้าผสมปมเปอกันนะ จะออกเป็นสีกะปิหรือว่าสีอะไรไม่รู้นะคะ นี่สีชมพูนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะ ใบเตยให้น้ำมันหอมนะคะ คุณมะพร้าวนะจ๊ะ มะพร้าวอ่อน นี่นะ ขูดเบาๆ อ่อนมามะพร้าวอ่อน ฟังก่อน แล้วก็ใส่ลงไป เร่งไฟนะนิดหน่อยนะคะ น้ำตาล ตามความชอบนะคะเราจะไม่เน้นหวานมากนะคะ น้ำตาลทรายขาว แค่นี้ก่อน ถ้าไม่พอค่อยเติมใหม่นะคะ เราจะใส่นมสด นี่นะคะ นี่นะจ๊ะต่อไปก็คือนะคะจะใส่นมข้นนะคะเมื่อกี้นมสด ไปก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะรสชาติตามความต้องการนะใส่เกลือใส่น้ำตาลแค่นั้นเองนะคะ อันนั้นใบเตยต้มแล้วนะคะบัวลอยของเรา เนี่ยจะตักใส่เลยนะคะ นี่นะจ๊ะบัวลอยของเรา ชิมดู อร่อยนี่นะคะบัวลอย นมสดนะคะ เนี่ยนะคะจะเป็นสีอย่างนี้ อัญชันใบเตย แก้วมังกรนะคะน้ำแก้วน้ำแก้วกับมังกรแล้วก็สีม่วงนี่ก็เอา น้ำมันชันบีบใส่มะนาวนะคะจะกลายเป็นสีม่วงนะคะ กับมะพร้าวอ่อนนะคะ บัวลอย บัวลอย นะคะสำหรับวันนี้ขนมบัวลอยนมสดมะพร้าวอ่อนนะคะก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพื่อนๆลอง ไปลองไปทำกินดูนะคะ ขอบคุณค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ